และนี่อะไรอ่ะ ทดลองใช้เบ็ดสวรรค์ AFK 10 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าผมเนี่ยจะได้เงินเท่าไหร่เรียบร้อยนะครับ อันนี้เนี่ยผมทำการ AFK เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาบอกก่อนนะครับ ก็คือเบ็ดสวรรค์ทุกคน แต่ว่าเบ็ดสวรรค์เนี่ยถ้าแบบอยากให้ตกปุ๊บแล้วได้ปั๊บเนี่ยต้องใช้เหยื่อนะครับ ซึ่งผมเนี่ยทำการใช้เหยื่อนี้นะ ตอนแรกผมน่าจะมีประมาณ 2,000 กว่า ประมาณ 2,000 เท่าไหร่นี่แหละจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู และตอนนี้ก็คือเหลือประมาณ 300 ประมาณใช้ไป 10 ชั่วโมงนะทุกคน ตอนแรกเนี่ยว่าจะใช้สาหร่ายครับ แต่สาหร่ายของผมเนี่ยมีแค่ 1,400 และซึ่งแน่นอนทุกคนผมเนี่ยทำการซื้อเหยื่อไปค่อนข้างเยอะครับ ถ้าเอาจริงๆก็ 480,000 ครับทุกคน <laughs> อันนี้ต้องบอกเลยว่าคือเหยื่ออันเนี้ยคือแบบผมอยากซื้อให้ได้เยอะที่สุด เพราะว่าถ้าเราแบบตื่นมาเนี่ยนะครับและเหยื่อผมหมดก่อนเนี่ยก็จะไม่ 10 ชั่วโมงใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวไม่ต่อเนื่องนะครับ ก็ปรากฏว่าเหยื่อก็ถึงนะ ทิ้งไว้ประมาณ 10 ชั่วโมงของผมเนี่ยใช้เหยื่อประมาณ 2,000 ประมาณ 2,000 นิดๆแหละทุกคนนะครับแต่แน่นอนว่าเหยื่อที่ผมซื้อมาเนี่ย 480,000 เนี่ยทุกคนผมซื้อไป 4,000 กล่องนะครับก็ได้หลาย ๆ อย่างนะสามารถเอาไปใช้ได้ต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นอันนี้เห็นไหมเป็นมันฝรั่งนะครับหรือสาหร่ายหนอนส้มนะครับหลาย ๆ อย่างนะทุกคนหัวปลาอะไรเงี้ยเขาก็แบบเอาไปใช้ต่อได้นะ แต่ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะแล้วก็ลืมบอกนะครับสำหรับจุดที่ผมทิ้งก็คือใต้ทะเลลึกตรงนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นจุดเซียนของผมนั่นเองนะครับผมอยากมาลองจุดนี้ก่อนโอเคมาเดี๋ยวลองดูสวรรค์กันก่อนนะครับโอ้โห ก็โอ้โหนี่คือน้อยจังได้หินมานะทุกคนสำหรับหินนะครับได้มา4ซึ่งหินขายได้เม็ดละเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนไหมเดี๋ยวค่อยหักเดี๋ยวค่อยไปบวกเพิ่มทีหลังแล้วกันนะคือติดสวรรค์ค่อนข้างน้อยนะทุกคนแล้วนี่คือไข่ไซบิ๊กมาเลย อ๋อเป็นงูนะครับที่เป็นแบบแค่ regen ไหมแล้วนี่คืออะไรอ่ะอุ้ย sparking ติดสวรรค์ซึ่งแต่ rare ทุกคนก็ไม่ได้แพงนะครับ อันนี้คืออะไรปลาหมึก แล้วเนี่ยโอ้โหตัวนิดเดียว 0.7 กิโลไม่ถึงกิโลด้วยครับแล้วอะไรอ่ะอ๋อนี่ไม่เกี่ยว <laughs> แล้วคุณมาได้ไงฉลามหัวค้อนอันนี้อยู่นานแล้วครับ แล้วก็มีประมาณไหนอันนี้ก็ได้ทุกคนโอ้โหอันนี้ก็น่าจะอยู่ราวๆแบบ 15,000 อะไรอย่างงี้หรือเปล่านะครับ คือได้ mythic ก็น้อยอยู่นะอุ้ยอันนี้ก็พอได้อยู่นะอันนี้ size big อันนี้น่าจะมีประมาณ 30,000 ทุกคนเดี๋ยวล็อกไว้ก่อน เดี๋ยวล็อกไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตรงนี้จะได้เท่าไหร่แล้วก็เดี๋ยวสำหรับหินสวรรค์เนี่ยได้มา4ทุกคน หินสวรรค์ผมว่าราคาน่าจะประมาณ10,000 ถึง 20,000ไหมไม่ถึงนะหมื่นเกือบ 20,000ละมั้งยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะตัวนี้ก็ตัวแห่งความหวังเหมือนกัน
กาวิชช็อปร้านบริการจำหน่ายสินค้า map ต่างๆใน Roblox มีสินค้าให้เลือกอย่างมากมายเพียงแค่กดมาที่สินค้าทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense Blox Fruits Anime Defender Anime Vanguard หรือจะเป็น map ตกปลาชิลๆก็ยังมี และนอกจากนี้เรายังมีบริการต่างๆ game pass ไม่ว่าจะเป็น AFK Farm หรือจะเติม game pass เติม Robux เราก็มีซื้อสินค้าแล้วรับของได้ที่เพจกาวิบช็อป
ผมจะ sell ทั้งกระเป๋าครับมาลีลาอยู่นั่นแหละทุกคนบอกรอดูอยู่ แล้ว sell ทั้งกระเป๋าครับ ปาบผมไม่รู้เหมือนกันนะว่า ตกไป 2,000 ครั้งได้เหยื่อโอ้โหได้มา 500,000 <laughs> หักลบจากการซื้อเหยื่อดีแค่ไม่ได้กำไรเลยนะอ่ะตัวนี้เมื่อกี้500,000นะ510,000อ่ะ sell เพิ่ม 20,000โอ้โหเจ็บหนักเป็น500,000เท่าไหร่นะ530,000 530,000หิน4ก้อนเท่ากับก็70,000ใช่ไหมก็รวมเป็น600,000พอดีทุกคนถามจริง10ชั่วโมงได้มา600,000ซึ่งต้องตอบว่าเราเนี่ยซื้อลังเหยื่อไปเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมคำนวณเลขก่อนนะทุกคน480,000เราได้มา600,000นะทุกคนจริงๆน่าจะแบบ600,000เลยแหละนะครับเราได้กำไรมา120,000โอ้อย่าหาทำเหมือนก็ผมไม่คิดว่าจะห่วยแตกขนาดนี้ <laughs> ผมว่ามีหลุดค่อนข้างเยอะทุกคนเห็นไหมเพิ่มตกมาได้ประมาณเฉลี่ยประมาณ 1,000 เองนะ ใช้เหยื่อไปประมาณ 2,000 ก็ครึ่งๆอ่ะทุกคนเรียกได้ว่าครึ่งๆเลยนะแต่ต้องบอกทุกคนผมใช้ที่นี่ทางนะครับเป็นแบบเซตด้วยตัวเองนะทุกคนคือไม่ได้ปลาแบบ 100% นะถ้าได้ 100% ผมว่าน่าจะมีแบบหลายล้านนะ 2-3 ล้านผมว่าเดี๋ยวเรากลับมาที่ Eternal King ดีกว่าน่าจะดีที่สุดนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปทุกคนนะครับที่ผมแบบได้ทดลองนะมี Eternal King เนี่ยแหละคือเราไม่ต้องใช้เหยื่อนะครับ แล้วก็จะเป็นNo Light No Light เนี่ยผมใช้เป็น Enchant Steady นะใช่ไหมแล้วก็ใช้เหยื่อซึ่งเหยื่อเนี่ยใช้ได้ค่อนข้างหลากหลายนะทุกคนเนี่ยหัวปงหัวปลาและได้เงินดี แต่ก็ต้องซื้อเหยื่อนะครับแต่ผมไม่ได้ซื้อเหยื่อแบบหนักขนาดนี้มาก่อนนะปกติก็ซื้อแบบพันกล่องแค่พันกล่องอันนั้นแบบอยากลองใส่สุดกับเบ็ดสวรรค์นะครับสรุปก็แห้งอย่าลองอ่ะอย่าลองดีกว่านะทุกคนถ้าจะให้แนะนำจริงๆเบ็ด AFK Farm ไปตอนนี้ผมว่าก็น่าจะเป็นอันนี้แหละน่าจะสบายสุดเพราะเราไม่ต้องเสียเงินนะครับซื้อเหยื่อแล้วก็ลองลงมาก็น่าจะเป็น No Light นี่แหละแต่ No Light ก็มี Enchant ที่แบบเป็นอะไรสักอย่างที่ขึ้นด้วยตัว Q สีเขียวนะครับก็ไม่ต้องเสียเหยื่ออันนั้นก็น่าจะโอเคเหมือนกันถึงแม้เราจะแบบไม่เข้าเนื้อนะทุกคนแต่10ชั่วโมงอ่ะได้เงินมาแค่120,000นะครับสรุปเบ็ดสวรรค์ก็ไม่ค่อยเหมาะกับการ AFK นะผมเห็นเขาบอกว่าราคาของเนี่ยปลาของก่อนเนี้ยเขาโดน nerf ราคานะทุกคนแกนลีฟอะไรสักอย่างเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะลองมาตกดูนะว่าเขาแบบจะเหลือราคาเท่าไหร่ปกติแล้วเนี่ยถ้าเฉลี่ยของเขาเนี่ยจะอยู่ที่4-5-6 พันอันนี้ต้องแล้วแต่น้ำหนักนะครับไม่นับเอฟเฟกนะทุกคนเดี๋ยวจะมาลองดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะทุกคนราคาเขาจะเหลือประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปประเมินราคานะทุกคนคือน้ำหนักเนี่ยก็ถือว่าก็ไม่ได้น้อยนะทุกคนก็เกือบ80กิโลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาน่าจะอยู่แบบ 5,000 ผมคิดว่านะถ้าไม่ติดเอฟเฟกนะทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าราคาเก่าที่แบบมาตอนแรกๆนะผมว่าน่าจะอยู่แบบ 5,000 5-6,000 นะครับ แต่ว่าถ้าเขาไม่ถึงเนี่ยแสดงว่าปลาตัวนี้เนี่ยโดน nerf แล้ว แต่หลายคนก็บอกโดน nerf แล้วนะโอ้ยก็ไม่นะก็ 6,900 นะทุกคนโอ้โหก็ไม่ได้โดน nerf นะครับก็เป็นแบบราคาแบบปกติอยู่นะ โหนี่ถ้าแบบติดเบ็ดสวรรค์คูณ5มานี่ก็ 30,000 กว่าเลยนะทุกคนโอ้ my god เพราะฉะนั้นถ้าใครแบบฟาร์มเงินนะแล้วแบบเล่นอยู่แบบหน้าจอไม่ได้ปล่อย bot หรือ AFK อะไรพวกนี้นะทุกคนก็ ไปก่อนนี้ก็ได้นะเดี๋ยวนะก่อนไหนนะนี่ครับผมก่อนนี้เลย <laughs> อันนี้ผมก็ยังไม่ได้นะยังไม่ได้แบบไปนั่งตกเลยครับก็ปล่อยไปเรื่อยๆทุกคนเดี๋ยวก็คงได้เองนะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นการแถมเล็กๆน้อยๆนะทุกคนผมจะใช้เบ็ด no light นะครับในการ AFK แต่ว่าจะไม่ใช่10ชั่วโมงนะอันนั้นก็เดี๋ยวจะนานเกินเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวลงคลิปไม่ทันนะทุกคนเพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะลอง warm สัก1ชั่วโมงมานะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้1ชั่วโมงอันนี้เดี๋ยวให้ดูเบ็ด no light นะครับแต่ขอเป็นแบบจุดนี้แล้วกันนะครับดินแดนใหม่เดี๋ยวนะผมจะใช้เป็นหัวปลานะทุกคนแล้วก็ enchant เป็น steady นะครับก็คือแบบเน้นรัวๆตอนนี้อยู่ที่ 20,000 นะครับ 27,000 กับ 173 อันนี้ปลาที่แบบเบ็ดนี้ตกไปนะทุกคนเดี๋ยวดูว่าภายใน1ชั่วโมงเนี่ยเราจะได้เพิ่มมาเท่าไหร่นะทุกคน ตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับ1ชั่วโมงเดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงบ้างดูจากข้างล่างนี่ก็เอ้ย electric เต็มเลยนะมีติดแดงมาด้วยนะครับและนี่อะไรอ่ะ ฮะ <laughs> ไม่ก็ และเป็น mythic ด้วยนะติด giant โอ้โหนี่ถ้าติดแบบว่าเอฟเฟกต์สวรรค์นี่น่าจะรวยนะแต่เราเจ็บช้ำกับเบ็ดเอฟเฟกต์สวรรค์ละมาทุกคนเดี๋ยวเรา ลองกลับไปประเมินดูนะอู้ตัวเบลเลอร์เลยอ่ะอันนี้ผมน่าจะไม่ขายนะเก็บไว้เดี๋ยวเราลองมา sell ดูนะทุกคนทั้งกระเป๋าเลยไหมหรือยังไงดีแต่ผมขอประเมินตัวนี้ก่อนผมอยากรู้ว่าเขาจะแบบได้เงินเท่าไหร่นะ ผมมองไม่เห็นเลย ใหญ่กว่าล้านนี่ครับทุกคน 13,000เลยเหรอโอ้โหก็ถ้าแบบคูณ5ทุกคนลองเอาไปคูณนะก็อาจจะมี6นะครับ 60,000 อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะไหนๆผมขอลองดูตัวนี้หน่อยอ่ะก็คือ 5,800 นะทุกคนโอ้ เดี๋ยวเราก็ทำการ sell เลยนะครับ1ชั่วโมงนี้เบ็ด no light ใช้เหยื่อหัวปลาเดี๋ยวนะลืมบอกผมลืมบอกว่าตกไปได้เท่าไหร่ก็100กว่าตัวนะขึ้นมาประมาณ100 101นะครับ100กว่าตัวโอเค sell เลยปาบ ทั้งกระเป๋าครับ 120,000 ถ้ารวมวันนี้หมื่นเท่าไหร่นะประมาณหมื่นก็ 130,000 โอ้โห แซงเบ็ดสวรรค์แล้วได้กำไรละนะครับแต่ว่ายังไม่ได้นับค่ายงค่าเหยื่อนะแต่ก็รู้แล้วว่าอันไหนน่าจะเฟี้ยวกว่าทุกคนเพราะว่า no life แบบอย่างที่บอกไปนะผมแบบทำ enchant มาเรียกได้ว่าเน้นแบบงัดขึ้นรัวๆตกเร็วครับตกเร็วงัดเร็วอะไรประมาณนี้นะทุกคนก็เป็นประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับทดลองนะครับ AFK เบ็ดสวรรค์นะแล้วก็มีแถม no life ไปให้ด้วยแล้วก็นี่เลยได้ตัวนี้มาอู้เบลเลอร์เทอร์เลยนะไว้เก็บแบบสะสมทุกคนไว้ดูเล่นนะครับ